ศิลปินกินน้ำนี่จะเป็นยังไงฮะ
เดี๋ยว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 มีความเป็นหน้ามาที่ดีมาก
ใช่นะ
อ่าเมื่อกี้เห็นเห็นนนท์เล่นไปแล้วนี่ ยังมีความกรี๊ดกันอยู่อีกเหรอ ยังไม่รู้มุกอีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเสร็จงานเดี๋ยวไปรับตังค์กับร้องหลังนะฮะ
ถูกต้อง
คนละสองร้อยสองร้อย
สวัสดีนะฮะสวัสดีเอ่อ
ครับสวัสดีอีกทีหนึ่งครับ
เขาเรียกอะไรล่ะคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับผม
ใช่ครับ
วันนี้เรามางานวันงดสูบบุหรี่โลก
ครับ
อ่า
ครับ
เราก็จะมารณรงค์งดสูบบุหรี่กัน
ครับผม
แต่ก่อนอื่นเลยบอกเลยวันนี้นอกจากเพลงอยู่บำรุงนะฮะมีเพลงรุ่นพี่เราอีกหนึ่งเพลง
ครับ เฮ้ยไม่ใช่เพราะใครหรอ
เอานั่นเพลงเรา
เอาเองเราอ๋อ
เออ
ขายของ
มีเพลงรุ่นพี่อีกหนึ่งเพลงครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้อันนี้ขอจับมือนะ ลงไปขอจับมือเองนะฮะ
อ๋อแบบว่าขอจับมือเองงี้
ใช่ใช่ขอจับมือหน่อยดิ
ไม่เห็นมีความฟินเลยวะ เออ
อันนี้มันมันมันก็เป็นเรื่องของคุณไงคือผมก็ยังเหมือนเดิม
เออ
เออ
นี่จะเล่าให้ฟังถึงเพลงที่เราจะร้องต่อไป
ครับ
เป็นเพลงของรุ่นพี่ที่มาในงานวันนี้ด้วย
ครับ
นะครับวันนี้รุ่นพี่เนี่ยมีใครบ้างใครพอใครพอจะนึกออกไหม
พี่แม็กไงพี่แม็กแก่สุดเลยอ่ะ
แล้วพี่แม็กล่ะ พี่แม็กมาด้วยวันนี้
ใช่พี่แม็กแก่สุดเลยอ่ะ
จะพูดทำไม
พี่แม็กเขาโตโตสุดแล้วในรุ่นอ่า
อ่า ตัวสุดแล้วนะฮะ
ครับ
เพลงต่อไปที่เราจะร้องก็เพลงสุดท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังกันดูนะครับเพลงนี้อยากบอกเลยว่า ใครที่ยังไหวนะครับขาใครที่ยังไม่เป็นไขข้อกระดูกอักเสบนะครับผมยกได้นะฮะงานนี้นะครับผมแต่ยกเป็นตรงนี้นิดนึงนะฮะช่วงนี้ยกหนักไม่ได้
ครับ
นะครับ
ไปว่าเขาอย่าไปว่าเขา
อ่าโอเคเข้าเพลงเลยฮะเข้าเพลงเลย
รุ่นนี้นี่เต้นถีฟันปลอม